สวัสดีครับ ผมจีฮะเจอแล้วกับช่อง Just Toy ฮะ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale wcf ครับ คลิปนี้ฮะ ผมมาอัปเดตครับผม Vival Card นั่นเองฮะ ผมนี่เป็นชุดของหนวดดำแล้วก็เกาะแห่งท้องฟ้า อันลึกลับนะครับผมนี่ฮะ อันนี้ก็ซื้อมาใหม่ล่าสุดเลยนะครับ นี่ครับด้านหลังครับ ราคาอยู่ที่ เก้าสิบห้า บาทนะครับ แต่ผมจ่ายตังค์ที่ เก้าสิบ บาทนะครับเขาร้านน่าจะลดให้นะ เขาเป็นตัวละครพวกนี้นะครับ เปิดออกมาเลยนะครับผม ไปฮะ มาเรียบร้อยแล้วครับ นี่ก็จะเป็นของลิงนะฮะ มาซิล่านะครับผม นี่ ก็มีค่าหัวของเขานะ ยี่สิบสาม ล้านเบลลี่นะครับผม นี่ครับ มีประวัตินะครับ นี่ฮะ เบลามี่นะครับผม มีเปิดว่ามีฮาคิเกาะฮาคิสังเกตด้วยนะครับ หลังจากที่ไปฝึกฝน สอง ปีนะครับ แล้วก็มีข้อมูลที่น่าสนใจมากๆครับ นั่นก็คือเอ่อเขาขึ้นไปที่เกาะท้องฟ้านะครับ แล้วเขาก็ได้เสาทองมานะฮะ นี่ครับ แล้วเอามาให้เดอะฟลามิงโก้นะ เออ นี่ครับ ข้อมูลน่าสำคัญครับ ต่อไปก็เป็นลาคิดนะครับ มือขวาของเขานั่นเองครับ ก็จะมีไทม์ไลน์นะ แล้วก็โซโจ นี่ครับ มีค่าหัวด้วย สามสิบหก ล้านเบลลี่นะครับผม แล้วก็มองบังลิเก็กนะครับ โอ้โห มีค่าหัวด้วยนะ ยี่สิบห้า ล้านเบลลี่นะ ไม่ธรรมดานะ นี่ครับ ส่วนสูง สี่สิบสาม ปีนะ สองสี่สอง นะครับ ส่วนสูงนะฮะ อ่า อ๋อ เป็นโจรสลัดมาก่อนนะครับ มองบังนะฮะ ต่อไปก็เป็นลาฟินนะครับ โอ้โห ข้อมูลไม่ค่อยเปิดเผยอะไรมากมายนะครับ ก็จะมีค่าหัว สี่สิบสอง ล้านเบลลี่นะครับผม นี่ครับ ผลปีศาจก็ยังไม่เปิดเผยนะฮะ นี่ครับ ประวัติของเขาฮะ เชี่ยวชาญการสะกดจิตนะครับผม อ่า แล้วก็มีปีกด้วยนะครับ นี่ครับ เป็นผลปีศาจหรือว่าเป็น โอ้โห มีทิ้งปริศนาไว้ด้วยนะครับ ปีกของลาฟินนะฮะ ต่อไปก็เป็นวอเจสนะครับ นี่ครับ ค่าหัว ยี่สิบ ล้านเบลลี่เองนะ แสดงว่าแบบไม่ค่อยมีประวัตินะครับ แต่ว่าความแข็งแกร่งนี่เขาสุดยอดมากๆนะครับ มีฮาคิเกาะ แล้วก็มีฮาคิสังเกตนะครับผม นี่เปิดเผยออกมาเลยฮะ นี่ครับ อ๋อ ไทม์ไลน์ก็เริ่มแต่เข้ากับกลุ่มหนวดดำนะครับ นี่ครับ เขาเป็นคนบอกว่าเป็นตัวการที่ทำให้ศูนย์บัญชาการของคณะปฏิวัติต้องโดนถล่มนะครับ นี่ แล้วก็เวนออเกอร์นะครับ นักแม่นปืนกลุ่มหนวดดำนะฮะ ค่าหัว หกสิบสี่ ล้านเบลลี่เลยนะ โอ้โห มาจากอีสต์บลูนะครับผม เฮ้ย มาจากอีสต์บลูด้วยเหรอ อ่า ข้อมูลยังไม่บอกรายละเอียดมากนะครับ ต่อไปก็เป็นหนวดดำของเรานะฮะ อันนี้เป็นหลังจากที่ออกจากกลุ่มหนวดอ่าหนวดขาวมานะฮะ ค่าหัวดูครับ ศูนย์เบลลี่นะครับ ดูครับ ใช่ไหมเขาเก็บปิดบังข้อมูลของเขาเยอะมากๆนะครับ นี่ครับแผลที่เขาเป็นคนทำฮะ อ่า เปิดเผยตรงนี้เลย ต่อไปด็อกเตอร์คิวนะครับ ค่าหัว เจ็ดสิบสอง ล้านเบลลี่นะ โอ้โห ไม่ธรรมดาครับ นี่ฮะ แล้วก็บอกม้าของเขาด้วย แล้วก็มากันที่เกาะแห่งท้องฟ้าครับ กัตโฟ นี่ฮะ เต็มนี้ก็ถือว่าเปิดเผยละเอียดเยอะเหมือนกันนะครับ มองบังครับ เออ มองบังดูหน่อยครับ อ๋อ ไม่ได้เปิดเผยอะไรมากนะครับ แต่ที่สำคัญคือไทม์ไลน์ของเขาดู เขาเคยไปที่เกาะทันตะแลนด์ด้วยนะครับ นี่ แล้วก็ต่อไปเดี๋ยวจะมาใส่แฟ้มแบบนี้นะฮะ ก็เก็บเป็นข้อมูลต่อไปนะครับผม เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะ ถ้าเพื่อนชอบอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่อง Just Toy ด้วยนะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ